อุ้ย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  สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เล่นเกมกับผมหน่อยได้ไหมครับ
อาจจะได้อาจจะได้อ่า
อ้าวงั้นฝากไว้นิดนึงขอเกมก่อนจะเล่นเกมเดี๋ยวฝากแนะนำตัวก่อนได้ไหมครับ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเราลีดคณะเทิดกษัตริย์นั่นเองค่ะ ก็มีจำนวนประมาณเท่าที่ทุกคนเห็น แอบเลิศแอบปังประมาณนี้ละกัน อืม
ผมด้วยนะผมด้วยนะ มาข้อแรกนะครับอันไหนของจริง
อันที่สองหรือเปล่าเพราะว่าเออนางเงือกไม่ค่อยมีจมูกเขาหายใจทางคีบ ให้เด็กๆเลือกอะต่อที่เท่าไหร่อันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่ง
ข้อแรกเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ ข้อต่อไปมองปุ๊บห้าวิตอบทันที
ได้
โอ้โหมา ข้อต่อไปครับหนึ่งสองสาม
ว้าว หุย แอบยาก อันอันที่สองเนี่ยอาจจะต้องแบบ เออแอบแอบยากฉันว่านะตอบมันที่สองแน่นอนเพราะว่าเราเราเป็นหลีกคณะเทิดสัตว์เราค่อนข้างที่จะฉลาดมองแล้วก็เออตอบที่เท่าไหร่พี่เมล
สองแน่นอนค่ะ
อ่ะอ่ะตอบสอง
หนึ่งสองสาม
อะไร แอบเปลี่ยนเฉลยหรือเปล่าโอเค
มา หนึ่งสองสาม
วาย
หายแรงมาก
นี่ตอบยากมากเพราะว่าหลีสีฟ้าใช้ Android ทุกคนเลย อุ้ย มีคำใบ้ใช่ไหมคะ อ่ะอ่ะ
อยากได้คำใบ้หรือเปล่า
อ่ะเด็กๆอยากได้คำใบ้หรือเปล่า
กดติดตามหรือยัง
เออเพราะว่า ติดตามแล้วตามแล้วประดู่แดง
ติดตามเพจอะไร
ฝากกดติดตามที่ Audio Visual Robot อันเนี้ยเป็นแอปที่ค่อนข้างที่จะแบบมี follower เยอะมากเป็น worldwide worldwide ราชวินิตอย่าลืมไปติดตามทุกคนอ่ะหนูขอคำใบ้ได้ไหมคะทีเนี้ย
คำใบ้ คำใบ้คือ
ไมเคิลแจ็คสันเหรอ
คืออันเนี้ยแบบว่า
แบบว่า คือ
โอเค อ่ะคลิปนี้ประมาณสักประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะ
One hour later.
คำใบ้คือมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่เราคิด
โอ้โห ฉันบอกแล้วอ่ะคนที่ใช้โนเกียตอบสิ
หนูคิดว่าหนึ่งแน่นอน
พี่ก็ว่าตอบหนึ่งค่ะ
ตอบหนึ่งหนึ่งเป็นคำตอบที่ ถูกต้องแล้วครับ จะฝากคนดู
เอออ่ะ
หนึ่งข้อนะครับว่า อันนี้จริงๆแล้วข้อไหนเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับเดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันในวันพรุ่งนี้นะครับตามแฟนเพจนะครับอ่าส่วนก่อนจะไปนะครับเดี๋ยวอยากให้แปะวาร์ปนิดนึงครับ
อันนี้ง่ายมาก
โอเคครับก่อนจะไปฝากเชิญชวนเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องมางานประดู่แดงเกมแล้วก็ฝากโปรโมทสีฟ้าได้ไหม
ได้ค่ะก็คือสีฟ้าน้องก็เป็นสีที่แบบมีนามว่าเทิดกษัตริย์อะไรอย่างงี้เราก็เทิดกษัตริย์อยู่อย่างนั้นแหละคือเอาง่ายๆทุกคนอยากให้ทุกคนมาดูวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนี้ช่วยทุกคนมาดูด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ฝากดูด้วยนะ
ไปแล้ว บ๊ายบาย